สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะ วันนี้นี่ผมจะมารีวิวแล้วก็ มานั่งเล่าเรื่องครับ เกี่ยวกับของที่ผมจะรีวิวชิ้นนี้ก็คือกริชครับ เรียกว่ากริชโรมารามัน หรือว่ากริชปัตตานี จะเรียกอย่างนี้ก็ได้ครับ เอกลักษณ์ก็คือจะเป็นหัวนก เขาเรียกหัวนกพังกะครับ เป็นแบบนี้ ว่าด้วยเรื่องกริชเนี่ย มันก็มีต้นกำเนิดจากทางคาบสมุทรมลายูเกาะชวานะฮะ ทางอินโดนีเซีย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่แพร่หลายแล้วก็ เป็นที่นิยมของทางนู้นเยอะอะครับ เพราะกริชเนี่ย อย่างบ้านเราก็จะเป็นทางใต้นะ มีปัตตานีสงขลา ประมาณนี้ กริชเนี่ย มันเป็นเครื่อง ตอนแรกๆเขาก็คิดว่าอย่างแรก เป็นอาวุธแน่นอน มีทั้งใบตรงใบหยัก ใบหยักเขาจะเรียกเป็นคด มันจะเป็นเลขคี่ซะส่วนใหญ่นะ 3 คด 3 คด 5 คด 9 คด ตามรูปแบบของคนจะใช้หรือคนสั่งนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เขาจะดูเป็นวรรณะกัน พวก 9 คด 11 คดเนี่ย มันจะเป็นพวก นักรบ พวก เจ้าขุนมูลนาย เขาจะใช้คดเยอะๆขึ้น ชาวบ้านอาจจะเป็นใบตรง หรือว่าใช้ในการรบก็จะเป็นใบตรง เพื่อจะสะดวกต่อการใช้งาน เป็นต้น พอมาเข้าเรื่องต่อ พอ บางทีเขาก็คิดว่าเป็นเครื่องรางของขลัง เกี่ยวกับเสริมบารมีทางการค้าขาย หรือเครื่องแต่งตัว ประดับยศ ประดับ การแต่งตัวของตัวเองนะครับ ในสมัยนั้น จนถึงสมัยนี้ก็ ไม่ค่อยละ ในบ้านเราเนี่ยไม่มีละ เพราะว่าถือว่าการพกกริชมันเป็นอาวุธมันผิดกฎหมาย แต่ทางอินโดนีเซียยังเคยเห็นอยู่นะครับ ผมรู้สึกยังเห็นในตามสารคดีตามอะไรนะ ยังพอมีคนเฒ่าคนแก่เขายังพกอยู่ นั่นแหละครับ คราวนี้มาดูรีวิวของเรากันดีกว่า นี่ครับ ของผมก็จะเป็นอันนี้เลย โคนนกพังกะ ความยาวรวมทั้งหมดเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 21 นิ้วนะครับ ตัวด้ามเฉยๆเนี่ย อยู่ที่ 4 นิ้ว ความสูงนะ ส่วนตัวใบข้างในเนี่ยเป็น 15 นิ้ว แล้วก็รัด เขาเรียกอันนี้เรียกว่าถ้วยด้ามกริชนะฮะ ถ้วยด้ามกริช อันนี้เป็นเงินนะฮะ ทำจากเงิน อันนี้ก็รัดเป็นลาย ทำลายขึ้นมา แกะลายเนี่ยเขาเรียกลายเป็น1ขั้น2ขั้น3ขั้นตามชนชั้นวรรณะครับ อันนี้ผมเป็นแบบกริชเหมือนกริชเจ้าเมืองนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทำจากเขาควายนะครับ วัสดุ สวยงามวิจิตรมาก นี่เลย มาดูข้างในกัน ข้างในนะครับ นี่ก็จะเป็นใบตรงนะ ที่ผมสั่งมารอบนี้เป็นใบตรง ส่วนวัสดุเนี่ย ก็บอกไม่ได้เหมือนกันครับ อาจจะเป็นแค่เหล็กธรรมดาหรือเหล็กหลายๆชนิดผสมกัน เพราะว่า กริชบางเล่มเนี่ย ถ้าเขาเชื่อว่าเป็นของมงคลของดีเนี่ย ก็ผสมวัตถุมงคลหรือความเชื่อของเขานะครับ เพื่อมาทำเป็นใบ เขาเรียก ใบกริชอันนึง แต่ว่า ผมลืมบอกอีกเรื่องนึง ทางคนทางใต้หรืออะไรเนี่ย เขาเชื่อว่าอาวุธพวกนี้กริชเนี่ย มันคือตาที่3ของ พระศิวะ เพราะฉะนั้น เขาจะไม่เรียกว่าเป็นใบ เขาจะเรียกว่าเป็นตา ตากริช ตาดาบ ตาหอก เขาจะเรียกอย่างนั้นกัน เป็นความเชื่อนะครับ อันนี้ เป็นความรู้บอกให้ฟัง นี่ก็จะเป็นเซาะร่องนิดหน่อย ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 3 เซนพอดี เป๊ะๆเลยฮะ คมไหม ไม่ได้คมเลยนะครับ บอกไว้เลย เพราะว่า ช่างเนี่ยเขาทำค่อนข้างจะไว้แบบไว้โชว์ ไว้สวยงามซะมากกว่าที่จะ ใช้ได้จริง นี่ นั่นแหละครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 9,500 นะ ประมาณนี้ เป็นศิลปะชาวใต้ที่ ค่อนข้างหาดูได้ยาก แล้วก็ หามีก็ยากเหมือนกัน ไม่ใช่ยากแค่เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนทำด้วยนะครับ หนึ่ง อย่างที่สองคือ คนทำจริงๆ แล้วก็สวยงามออกมาประมาณเนี้ย นับวันยิ่งหาได้น้อยลงฮะ อาจจะมีช่างทำใหม่ๆขึ้นมาก็จริง แต่ว่า กำลังการผลิตของเขาต่อเล่มเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ถึงนานมากเลย ซึ่งจะไม่เหมือนแบบใบมีดสมัยใหม่ ดาบสมัยใหม่ที่แบบ โหปั๊มกันวันละ10เล่ม 20 เล่มทำกันได้เลย ศิลปะพวกนี้มันก็ค่อยเลือนหายไปครับ เท่าที่ผมไปดูตามสารคดีหรือว่าไปศึกษามาเพิ่มนะ มีช่วงหนึ่งในบ้านเราหายไปเลยนะฮะ จนกระทั่งมีอาจารย์คนหนึ่งเข้ามารื้อฟื้น ก็ถึงเริ่มมีเริ่มผลิตเริ่มทำใหม่ๆ ก็พยายามทำตามต้นแบบเดิมให้ได้เยอะที่สุด นั่นก็เป็นอีก อีกความหวังหนึ่งฮะที่ไม่อยากให้อาวุธหรือ ของสวยๆพวกนี้มันหายไปนะฮะ ผมเองก็ ยอมรับเลยว่าชอบมันเหมือนกัน ยิ่งศึกษายิ่งรู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะขึ้น มันเป็นทั้งประเพณี วัฒนธรรม วิถีชีวิต ชอบมากครับ เป็นอะไรที่น่าศึกษาแล้วก็เราก็ได้รู้อะไรไปอีกขั้นหนึ่งด้วย ของไทยเราแท้ๆเลย นั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นอีกรีวิวหนึ่งที่ อยากจะฝากไว้สำหรับทุกคนนะครับชื่นชอบยังไงก็ กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็ พูดมานานเลยประมาณนี้นะครับมารีวิวกริช หัวนกพังกะนะครับกริชแดนใต้นะครับ ชาวภาคใต้ ไม่อยากให้ของดีๆพวกนี้สูญหายเลยครับ อยากจะอนุรักษ์แล้วก็ช่วยอุดหนุนเขา เพื่อจะได้เห็นกันอีกยาวๆสำหรับวันนี้ ก็ขออนุญาตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ